ผมมีปัญหาในการพิมพ์ด้วยเสียงพูดในมือถือซัมซุงครับ เนื่องจากว่าปุ่มพิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยปุ่มไมโครโฟนเนี่ยมันอยู่ทางซ้ายของแป้นพิมพ์ แล้วผมชอบใช้มือขวาในการถือมือเดียวครับ แล้วเวลาจะกดพิมพ์ด้วยเสียงเนี่ยนิ้วโป้งมันแบบ เอื้อมไม่ถึงนะครับ ใครมีปัญหาแบบนี้บ้าง เวลาใช้งานก็ต้องใช้มือซ้ายมาช่วยกดปุ่มไมโครโฟนทีนึงแล้วก็พูดครับ มันก็ดูไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราทำให้สะดวกกว่านี้ได้ครับ มาแก้ไขทำวิธีนั้นกัน ให้กดเข้าที่การตั้งค่าครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะเจอคำสั่งการจัดการทั่วไปครับ กดเลย มากดต่อที่คำสั่งยาวๆนะครับ รายการแป้นพิมพ์และแป้นพิมพ์พื้นฐาน แล้วมากดต่ออีกทีที่ปุ่มแป้นพิมพ์บนแถบการนำทางครับ กดเข้าไปเลย ที่หน้านี้จากแสดงทางด้านซ้ายครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นแสดงทางด้านขวาครับ ตั้งค่าเท่านี้เลย ปุ่มไมโครโฟน ปุ่มพิมพ์ด้วยเสียงครับ ก็จะมาอยู่ทางล่างขวาแบบนี้แล้วครับสำหรับผมเนี่ยมันใช้งานได้ถนัดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมใช้งานด้วยมือขวามือเดียวเป็นประจำครับ ส่วนใครที่ลองแล้วไม่ถนัดเนี่ยก็ตั้งค่าแบบเดิมได้ครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะอ่ะลองทำดูครับ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้กดถูกใจกดติดตามเจอกันครับ